สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมากราบไหว้ พระนเรศวรนะครับ พระนเรศวรประดิษฐานอยู่ ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ นี่คือนี่เป็นหนึ่งศาลพระนเรศวรที่มีแค่เก้าแห่งในประเทศไทยนะครับ ของวิเชียรก็เป็นอีกหนึ่งแห่งของ ของศาลพระนเรศวรนะครับ ตามผมก็จะมื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมากราบไหว้ พระนเรศวร เจ้า พระพี่นางสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรสนะครับ ก็ตามผมไปดูเลยนะครับ ตามผมไปดูเบื้องเลยครับ จุดแรกก่อนที่จะไปกราบไหว้เราก็มาบูชาธูปเทียนกันก่อนนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมากราบไหว้ องค์พ่อนเรศวรนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาววิเชียรบุรีนะครับ ก็ยอดตามกำลังศรัทธาของเฮา ผมก็จะมาพาพี่น้องมากราบไหว้ทั้ง สามองค์นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผมก็จะพาพี่น้อง ชาวชาวเฟซบุ๊กมากราบไหว้องค์ สมเด็จพระนเรศวรซึ่งเป็น ที่นับถือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาววิเชียรบุรีนะครับ มาขอพรพระนเรศวร เราก็จุดธูป จะจุดธูปทีเดียวตรงข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไป กราบไหว้ องค์พระ นเรศวรองค์แรกแล้วก็ พระเอกาทศรส และเจ้าแม่สุพรรณกัลยานะครับ อย่างที่ผมเล่ามาแล้วเมื่อกี้ว่า พระองค์พระนเรศวรเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาววิเชียรบุรีและชาวอำเภอใกล้เคียงที่มากราบไหว้บูชานะครับ
เออแม่ไม่สนหรอกแม่บอกว่าเขาจะมาเก็บก็เก็บสิ เออ จ้ะ เรานั่นเรา จิกหัวได้เลยนั่นน่ะ เก่งจังเลย ตัวเท่านี้เก่งจังเลย ปากดำ เราเอาใจมันใส่ พาไปเพื่อน หางหาง ไม่ได้จับเลยค่ะหาง วิ่งวิ่ง เราไป หางหางบายบายหางบายบาย บาย หาง หาง กอดกอดกอดของฟางเลย หาฟางไหม
ผมจุดธูปไหว้พระนเรศวรเสร็จแล้ว ผมก็จะ นำ ดอกไม้ นะครับ ดอกไม้ไป กราบไหว้พระนเรศวรด้านบนนะครับ นี่คือศาลพระนเรศวร ที่อยู่คู่ชาวอำเภอวิเชียร ด้านหน้าก็เป็น เจ้าเมือง วิเชียรบุรีนะครับ ที่ยืนเฝ้าประตูอยู่ ผมก็จะพาพี่น้องมากราบไหว้ ขอพรองค์พระนเรศวรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อิติ อิติจิตังเอหิเทวะราหุ สัพพะ เตโชนะระภูชิโต โสปะโสปัจจาธิปติ นะเลโสจะมหาราชาเมตังจะอิติมหา ลาภังกะ โห ติ ผมกราบไหว้พระนเรศวรด้านในเสร็จแล้ว ผมก็จะพาพี่น้อง ออกมา มากะมาตีฆ้อง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ก็ให้พวกยอดวิวผมปังๆ มีคนติดตาม เป็นพันสองพันคน ผมตีฆ้องเสร็จแล้วผมก็จะพาพี่น้อง ออกไปกราบไหว้ ทีละกราบไหว้ เจ้าแม่ สมเด็จพระสุพรรณกัลยานะครับ พระพี่นางเธอสุพรรณกัลยา ซึ่งท่าน ได้เป็นไปเป็นเฉลยศึก ที่พม่านะครับ ที่ ศาลนเรศวรก็มี ศาลเจ้าแม่สุภ กัลยา ศาลพระเอเอกาทศรสนะครับ เจ้าแม่สุพรรณกัลยา ซึ่งเป็นพี่สาวองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผมลงมาด้านล่างก็เป็น เจ้าแม่สุพรรณกัลยานะครับ พระพี่นางเธอสุพรรณกัลยา โตพระมหาพุทโธสัพพะพุทโธ สัพเพวะโก อะหะโก นัง ผมกราบไหว้ เจ้าแม่สุพรรณ พระพี่นาง เธอ สุพรรณกัลยาเสร็จแล้วผมก็จะพาพี่น้อง เดินออกไปกราบไหว้ พระเอกาทศรถนะครับซึ่งพระเอกาทศรถก็เป็นน้องชาย ของสมเด็จพระนเรศวรณที่ตรงนี้เมื่อก่อน องค์สมเด็จพระนเรศวรได้มาพักทัพนะครับซึ่งได้มาพักทัพเพื่อไปปราบกบฏที่ทางเหนือนะครับ ได้มีเจ้าเมือง วิเชียรบุรีเป็นที่ เป็นผู้ รองรับนะครับเป็นผู้ ใช้เพื่อมาพักทัพขึ้นไปทางภาคเหนือไปปราบกบฏนะครับ มาด้านนี้ก็เป็นสมเด็จพระเอกาทศรถซึ่งเป็นน้องสายสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนเรศวรคือองค์ดำพระเอกาทศรถก็คือองค์ขาวนะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้อง มากราบทั้งสามพระองค์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โยหิสี โย ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองขอให้สิ่งต่างๆ ผมกราบไหว้พระเอกาทศรถเสร็จแล้วผมก็จะพาพี่น้องเดิน ดูบริเวณรอบๆศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ซึ่งศาลนเรศวรมีความร่มเย็นบริเวณในศาล ก็มีต้นไม้ขึ้นมีสระน้ำอยู่ข้างศาลพระนเรศวรนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณศาลพระนเรศวรซึ่งศาลพระนเรศวรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเพชรของชาววิเชียรบุรีและของชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับ ซึ่งมีคนนับถือกันเป็นจำนวนมากเพื่อมาขอ ให้ ขอ ถ้าสมหวังก็จะนำไก่มา เซ่นไหว้นะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องออกมาบริเวณหน้ารอบๆศาลพระนเรศวรแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่หน้าด้านหน้าศาลพระนเรศวร ผมก็จะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆของศาลพระนเรศวรนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินเข้าไป ในมูลนิธิชาวอำเภอวิเชียรนะครับ เพื่อศาลสมเด็จพระนเรศวร อาคารสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสสมสม รัฐ ขึ้นของราชแปดสิบปีวัน ของราชแปดสิบปี ห้าธันวาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้านหน้าผมนี้ก็คือ ประวัติศาลพระนเรศวรนะครับ ศาลพระนเรศวร เป็นที่ตั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอวิเชียรบุรี ที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือและรวมใจกันก่อสร้างเพื่อเป็น อนุสาวรีย์สถาบันแสดงถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่ที่ตำบลท่าโรง ห่างจากทางแยกทางหลวง หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดสระบุรีลมสักตามเส้นทาง มา มาตัวเมืองระยะห่างจากประมาณแปดกิโลประวัติความเป็นมา ตามพงศาวดาร ในสมัย รัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระมหาธรรมราชาเขมรได้ยกทัพมากวาดต้อนประชาชนในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงได้บรม โองการให้สมเด็จพระนเรศวร เพื่อไปดำเนินพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระอุปราช ผู้ครองเมืองพิษณุโลกในปีพศ สองพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ภูมิทัพ ขุด หน้าสมเด็จถึงเมืองวิเชียรได้โปรดเกล้าให้ พระศรีสมรราชเจ้าเมืองวิเชียรและพระ พระยาพิชัย พระยาพิชัย บาดาลเจ้าเมืองชัยบาดาลในขณะนั้นนับทัพหน้าตีเขมรของเจ้ายาละแวก ที่เมือง นครศรีธรรมราชได้พ่ายไปด้วยความสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระบาทของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและ กวีขับของบุคคลกษัตริย์ เมื่อ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นายบุญลง นนท์นายอำเภอวิเชียรพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาว อำเภอวิเชียรจึงร่วมกันสร้างประดิษฐานบรมรูปของ พระองค์ ท่านได้โดยความร่วมมือ ออกโดยศิลปากรและได้เริ่มการเสร็จสิ้นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี่คือประวัติคร่าวๆของศาลพระนเรศวร วิเชียรบุรีนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถได้เสด็จมา ทำการบวงสรวงดวงวิญญาณเพื่อเป็น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้า สมเด็จพระลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ทรงเธอได้องค์ และองค์สมเด็จ สมสวลีพระราชาธิดามาตได้เสด็จมาแทน นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาชาววิเชียรได้จัดพิธีรำบวงสรวงวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวร เป็นประจำทุกปีราวเดือนมกราซึ่งกอง ซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยในบริเวณศาลพระนเรศวรนะครับ งานบวงสรวงพระนเรศวรก็จะจัดขึ้นทุกปีประมาณวันที่ยี่สิบหกมกราคมของทุกปีนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆของศาลพระนเรศวร มาด้านนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์ รอห้า พระบาทสมเด็จพระ พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมากราบไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรซึ่งองค์สมเด็จพระนเรศวร เป็นที่เคารพบูชานับถือของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม ACHILL Channel นะครับมือนี้ผมก็พาพี่น้องมากราบไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรองค์สมเด็จพระนเรศวรตั้งอยู่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมีความสำคัญแก่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ พี่น้องชาววิเชียรเป็นจำนวนมากซึ่งมีความเคารพนับถือและท่านมีสิ่งมีศักดิ์สิทธิ์อย่างมากใครมาขอพรแล้วสมหวังก็นำจะนำไก่มา เซ่นไหว้ท่านเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับซึ่งองค์สมเด็จพระนเรศวรเป็นกษัตริย์ ผู้ที่กอบ กู้เอกราชให้ ประเทศไทยซึ่งดำรงได้ถึงทุกวันนี้ ชาววิเชียรจึงสร้างศาลนเรศวรเพื่อรำลึก คุณงามความดีแก่พระองค์ท่าน พระนเรศวรเป็นวีรกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยซึ่งก็กู้เอกราชจากชาวของพม่านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์ กดแชร์กดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องชมกันนะครับ บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ บายบาย